สวัสดีค่ะ สวดมนต์วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ สิบสอง เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บัดนี้วันที่ สิบสอง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ที่ข้าพเจ้านางสาว Oranee Detthaen ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่สาม Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่สี่ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ห้า Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: อะยัง โข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวะตา เยภุเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถา ภาเสมยาติ อะถะโข ตา เทวะตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมิชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาลิตัง วา พาหัง สะมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อัตตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวะตา ภะคะวันตัง อภิต อภิวาเทตวา เอกะมันทัง เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปวานิสมิง เทวกายา สมคตา อาคะตัมหะอิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ ปะ อะปะราชิตะสังคันติ อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมากังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปันทิตาติ อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวาขีลัง เฉตวาปริทัง อินทาขีลัง โอหัญจะมะเนชา เตจะรันติสุทธา วิมลาจักขุมตา สุทันตาสุสูนคาติ อัตถโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คามิสันติอปายภูมิงปหายะ มนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติตี อัตถโข ภะคะวาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทะสะสุจะโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยะถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิคิสมิ ภิกขเว เทวกายานัง มามานิ กิตตยิสมิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิ